วันนี้เราจะมาแต่งหน้าเค้กมะพร้าวอ่อนกันด้วย ริชส์ กรูเมต์ ทรีโอ วิปจืด 3 in 1 กันค่ะ เดี๋ยวจะเทวิปลงไปในโถตี 300 ml สามารถนำเครื่องตีมาตีได้เลย ค่อยๆ ตีด้วยสปีดต่ำ พอวิปเริ่มขึ้นฟูเล็กน้อย เดี๋ยวก็จะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไป 30 กรัม หากผสม 1 กล่องก็ใช้น้ำตาลไอซิ่ง 300 กรัมค่ะ จากนั้นค่อยๆ ตีต่อด้วยสปีดกลางหรือสูง จนวิปขึ้นฟูตามที่เราต้องการ เชื่อไหมคะทุกคนเห็นเหมียวแต่งหน้าเค้กมาเยอะแยะขนาดนี้ เหมียวเพิ่งเคยใช้วิปน้ำครั้งแรกเนี่ยแหละค่ะ ในใจก็แอบหวั่นนะว่าจะตียากหรือเปล่า ตีไปไม่ถึง 5 นาทีค่ะ ตีง่ายมาก เนื้อวิปครีมหอมมันอร่อย ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงลงตัวมากเลยค่ะ เวลาตีก็ไม่ต้องให้ตั้งยอดแข็งมากนะคะ จะได้ปาดครีมง่ายๆ ริชส์ กรูเมต์ ทรีโอ มีส่วนผสมของนมแท้จากสเปน เดี๋ยวจะแต่งหน้าเค้กมะพร้าวอ่อนเป็นโทนสีขาวครีมค่ะ ดูสิคะทุกคนนำมาแต่งหน้าเค้กปาดครีมก็ไม่ยากเลย แล้วคือแบบตีง่ายมากค่ะทุกคน เมื่อก่อนก็คิดว่าเวลาตีต้องรองน้ำแข็งให้ยุ่งยาก เดี๋ยวก็แบ่งวิปครีมไว้หน่อยนึงนะคะ หยดสีเหลืองไข่ลงไป 2-3 หยด ตีด้วยสปีดต่ำ แค่นี้ก็เป็นการผสมสีง่ายๆแล้วค่ะ เดี๋ยวแต่งระบายขอบเค้กด้วยหัวบีบเบอร์ 104 บีบเป็นลักษณะเส้นโค้งๆแบบนี้เลยค่ะ แต่งขอบเค้กด้านล่างด้วยหัวบีบเบอร์ 22 แต่งขอบเค้กด้านบนด้วยหัวบีบเบอร์ 22 เช่นกันค่ะ เนื้อครีมบีบออกมาก็ได้ลายคมสวยอยู่นะ แต่งขอบระบายด้วยหัวบีบเบอร์ 2 ค่ะ วิป 1 กล่องสามารถแต่งเค้ก 1 ปอนด์ได้ถึง 6 ก้อนเลย ใช้ทำอาหารคาวหวานก็ได้ ปาดง่าย บีบดอกได้ ความคงตัวคือเลิศ เพื่อนๆกำลังมองหาวิปน้ำตีง่ายอยู่ใช่ไหมคะ แนะนำ ริชส์ กรูเมต์ ทรีโอ วิปจืด 3 in 1 ค่ะ